โรคหลอดเลือดสมองที่ทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาต มีปัจจัยก่อโรคต่างๆ ดังนี้ อายุ อารมณ์ อาหารการกิน การทำงานหนัก ความเครียด การพักผ่อนไม่เพียงพอ และจากลมก่อโรคจากภายนอก ส่งผลให้เกิดภาวะต่างๆ ทางการแพทย์แผนจีน แบ่งกลุ่มอาการเป็นสองกลุ่มใหญ่ ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มที่โรคกระทำต่อเส้นลมปราณ ตำแหน่งของโรคตื้น ความรุนแรงของโรคน้อยกว่า โดยผู้ป่วยจะมีอาการอ่อนแรงหรือชาเพียงครึ่งซีก ปากเบี้ยว พูดไม่คล่อง ไม่มีอาการมึนงงร่วมด้วย สอง กลุ่มที่โรคกระทำต่ออวัยวะภายใน โดยตำแหน่งของโรคค่อนข้างลึก และอาการหนักกว่ากลุ่มแรก โดยผู้ป่วยจะมีอาการอ่อนแรง ชาครึ่งซีก ปากเบี้ยว พูดไม่คล่อง และจะมีอาการเกี่ยวกับสติปัญญาร่วมด้วย เช่น สติเลื่อนลอย ง่วงนอน หรือหมดสติ และการควบคุมอุจจาระปัสสาวะบกพร่อง ในการรักษาทางการแพทย์แผนจีนจะใช้วิธีการฝังเข็มเพื่อทำให้หลอดเลือดขยายตัว ขจัดเสมหะ ลม และเลือดที่คั่งในเส้นลมปราณต่างๆ ทำให้เลือดไปหล่อเลี้ยงสมอง หัวใจ และแขนขาได้มากยิ่งขึ้น โดยจะมีการจับชีพจร ดูสีลิ้น และสอบถามอาการจากผู้ป่วย เพื่อประเมินและวินิจฉัยร่างกาย ก่อนทำการรักษา นอกจากการฝังเข็มรักษาแล้ว จะมีการปรับสมดุลและฟื้นฟูร่างกายด้วยยาจีนอีกด้วยค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจรับการรักษา หรือมีข้อสงสัยอยากปรึกษาแพทย์ สามารถติดต่อมาได้ทางมาเจียคลินิกค่ะ